สวัสดี ฉันคือ ฟิกเกอร์งวงเงีย เอ้ย ฟิกเกอร์โมเลียผู้ใช้พลังผลเงา ฉันสามารถควบคุมเงาตามที่ฉันต้องการได้ และในทุกๆคืนพลังผลเงาของฉันจะเพิ่มขึ้น วันนี้สิ่งที่ฉันจะทำก็คือการล่าค่าหัวเหมือนกับคลิปเดิมๆ นั่นแหละ ตื่นมาวันนี้ก็หกโมงตัดต่อคลิป ตัดต่อเสร็จก็อัดต่อเลย ไป ลุย เดี๋ยวเรามารีวิวผลแบบเร็วๆกันเลยดีกว่า คือผมใช้หมัดก๊อตนะ ไม่ได้ใช้เป็นหมัดมังกร ผมก็จะ combo ไม่เป็น combo เป็นแค่แบบนิดๆหน่อยๆ skill แรก skill ที่ผมชอบที่สุดละ จะเป็นกระจุกวิญญาณน้อย ปิ้ว อืม skill ที่สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหน โอเค เชดเนส ปิ้ว เป็นการยิงกระสุนออกไปแล้วพอกระสุนระเบิดก็จะมีค้างคาวบินไปโจมตีเป็นจรวดติดตามพวกมอนกับคน skill ที่สามอ่ะ ตีแล้วก่อนตีแล้วก่อน เป็น skill ที่เหมาะกับเผ่ากูลที่สุด อย่างนี้ อ้าว ไม่โดน คนนี้สู้ปะเนี่ย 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 ใช้ดาบซันได อ้าว สู้ ไม่เป็นไรครับ ถึงเขาเวลน้อยแต่เราก็เอาหมด อืม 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 โอ้ย อันนี้ก็ combo ที่ผมทำได้นะ คือ skill Z ของ Shadow แล้วก็ยามะ X หลังจากนั้นก็ใช้เป็น ulti ของ Shadow นะครับ แตก เรียบร้อย เออ กลับมาที่ skill สาม เป็น skill ที่เหมาะกับเผ่ากูลที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะดูดเลือดได้ นี่เลือดกลับมาประมาณ สองพัน นะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย ยิ่งใช้กับ เอ่อ เผ่ากูล วี สี่ สายสีแดงเนี่ย มันจะยิ่งดูดเลือดแบบตึงๆนะ แล้วถ้ายิ่งใส่ accessory เป็น อ่า หน้ากากกูลเนี่ย มันก็จะดูดเลือดเข้าไปอีก อันนี้ผมก็เคยลองละ พี พี เป้า เดี๋ยวหาคน พี พี ก่อนแล้วกัน นี่นี่คนนี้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  เปิดอยู่ปะเนี่ย อ้าวเปิด เลเวลน้อยแต่เราเอาหมดครับ โอ้ย พระ อย่าสแปมนะ แล้วก็เวลาแบบคนเขาอยู่ในโดมของเรา เราก็กด skill กด skill F บินไปมา เออ ผมลืม skill F skill F เนี่ยเป็นการบินที่ช้ามากแต่ก็ทำ damage ได้นะครับ ทำไมเซิร์ฟนี้พระเยอะจังเลยเนี่ย อืม ติดอยู่ในนั้นไปซะ นี่แล้วเราก็กด skill บินนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆการบินของเราเนี่ย สายการบินของเราเนี่ย มันก็จะโดน damage ด้วยนะครับ นี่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 อย่างนี้ โดนเยอะอยู่นะ ถ้าเอาไปฟาร์มเนี่ยก็ถือว่าดี อ้าว skill ผิด อ๋อ มอนนี่อืม อืม ดูดเลือด ตีโลเหรอ ตีโลเหรอ ผล shadow ก็เป็นอีกผลหนึ่งที่เผ่ากูลเขาใช้กันนะครับ เพราะว่ามันทำให้หน้าจอมืดแล้วก็ดูดเลือดได้ แตก เรียบร้อย โอ้ยังไม่ได้ทำ skill F เลย นี่คือมันก็ดูเข้ากันอยู่นะทุกคน เนี่ยเป็นพลังความมืด เอ้ย โดนแล้ว เราต้องเริ่มโดยการยั่วยุเขาไปก่อนครับ ให้เขาตามเรามา จ๊ะเอ๋ มานี่สิ อืม ลงมาดิ ลงมาดิ โดนดงควันของเรา ไป เออ เรียบร้อย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดล้าน กับสิบสามล้าน โอเค ทุกคน ผมว่าผมต้องสู้ละ อยู่ไหนนะ น่าจะ พี พี กันเกาะกลางนะ เพราะว่าพวก ชอบ พี พี นี่วะเนี่ย ใช่ไหม อ่า คน คนนี้สิบสามล้าน พี วี พี please เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เผาเงือก วี ซี โหดจัด ผมเป็นมารีน ผม ผมกลัวเสียค่าหัว มาแฟตหมดทำงานแล้ว ดูดเลือด เอ้ย โอ้โห ดู damage ครับทุกคน เอ้ย มังกร โอ้โห แล้วดู buff damage อย่างเถื่อน เอ้ย มีมารีนมาช่วยแล้ว โอ้ย โอ้ย อู้ โห คือผมทำ damage ได้เยอะ แต่ว่าเผ่า เผ่าเงือกเขามีเกาะทุกคน เขาเลยกันได้ โอ้ my god ไป กระสุน โอ้ละ โอ้ เฮ้ย เขามีเกาะทุกคน ผม ผมตีเขาไม่เข้าเลยอะ น้ำวนอีกอ่ะ โอ้โห โหดจัด อ่ะ ขอบคุณมากที่ช่วยดึงไป เอาไปกิน เออ โดน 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 โอ้โห ตอนนี้คือผมพูดมากไม่ได้เลยอะ ว้า แหละ รอบนี้เราตายให้กับ สามสิบล้าน สามสิบล้านขนาดนี้แล้ว ยี่สิบแปดล้านผมจะขนาดไหน เขาพิมพ์ภาษาอะไรอะ ผมไม่รู้นะ เมื่อไหร่เกาะเขาจะแตกเนี่ยอู้สายฟ้าบังอีก เกาะเขาแตกหรือยังเนี่ย แล้วผมติดช้าอีก โอ้โห อ่าผมตัด skill เขาได้ เอะ เฮ้ย โอ้โห หลบไม่ทันด้วยคนนี้โหดมากทุกคน ใช่ไหม ใช่ เขาพิมพ์ภาษาอะไรกันผม ผมไม่รู้นะ มา อยู่ไหนละ เฮ้ยผล shadow ใช้ยากจริงนะทุกคน มาริน เรามาช่วยได้แล้ว เฮ้ย เผ่าวีสีเขายังไม่หายอีกเหรอ อุ้ย โหดจัด ไม่รู้ผมเปลี่ยนมาใช้เผ่าเงือกดีเนี่ย อย่าง อย่างเทพเลย โอ้ อึด อึดด้วยค่ะทุกคน damage เข้าแค่พันหนึ่ง อือ เฮ้ย โล่เขายัง โล่เขายังไม่หมดเลยนะ โอ้โห โอ้ทุกคนไม่มีคนพีพีกับผมเลยอ่ะ เฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ย ผมไม่มีโซกีต้า ทำให้อีกฝั่งเขามองไม่เห็นไม่ได้ ดูดเลือด มหาปลัย กดลง อืม เผ่าไซบอร์กใช่ไหม ไม่ตึงนักหรอกเผ่าเนี้ย เอ้ย อ่ะ ขอดูเลือดหน่อย เอ้ย เออ สวย โดนครับ โดน เออ เฮ้ย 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 โอ้ย ผมโดน ผมโดนสวนได้เลย ผม ผมรีบกด ผมสแปม ผม ผมสแปมแล้วตอนนี้ เออ โดน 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 อุ้ย เขาก็เปิดเผาได้ แย่ละ เผาไซบอกผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง เอ้ย เรียบร้อยครับ ได้ พี พี ตึงๆสักตาหนึ่งละ อ่ะ ทุกคน มา ไหนๆเราก็มาละ เพื่อนของผมเนี่ยบอก บอกว่าตอนนั้นอ่ะ เขาหยิบผลสโมกมาจากต้นไม้ได้ เสร็จแล้วเขา drop smoke ไว้หน้าคนสุ่ม แล้วก็เอาหมัดโมจิอัดหน้าคนสุ่มไปทีนึง เสร็จแล้วก็เปิด skill เผา เขาบอกว่าได้ผลฟีนิกซ์ เออผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก แต่เขาได้จริงๆนะ สดๆเลยอะ มา ก็ก่อนอื่นใช่ไหม เราก็ต้อง drop ผลให้เขาก่อน อะ drop ผลอะจึ๊บ อ่า drop ผลให้ละ แล้วก็ต่อยหน้าไปหนึ่งทีอื้อ ต่อยหน้าหนึ่งทีเสร็จเปิดเผา ซึ่งพวกสูตรสุ่มผลเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับ มันมันไม่มีอยู่จริง มันอยู่กับดวง อู้ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนผมบอกแล้ว มันไม่มีอยู่จริง ดูผลที่ผมได้ เก็บเลย ขนาดผลที่ผมยังไม่มีอ่ะ วี พี ปะล่ะ วี พี ปะล่ะ วี พี ปะล่ะ จะได้ผลอะไร อือหือ วี พี มา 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 เฮ้ยตรงตรงนู้นมีคนตีบอสอยู่ เวลน้อย เวลน้อยแต่ผมก็ใส่ยับอะ โปรปะเนี่ย ไม่ใช่เนาะ เออ เรียบร้อยได้มา หกพันเจ็ดร้อย เองอะ อู้เซิร์ฟนี้ดูเหมือนจะเดือดครับ มี เจ็ดจุดแปด ห้าจุดสี่ สี่จุดสอง เอ้ย น่าสนใจ ไป ลุย รอเขาเดินออกมา เฮ้ย เดี๋ยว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 มาจากไหน โอ้โห นี่คือเสียงคีย์บอร์ดผมนะครับ ที่สแปมปุ่ม teleport อยู่ อืม อืม แตก คนไหนเนี่ย อ๋อ เจ็ดจุดแปด นี่ ambush กันงี้เลยเหรอ ผลมังกรอีก โอ้โห อะไรต้องเยอะต้องแยะ เขาเล่นแบบซุ่มโจมตีผมเลยอะ ไป จรวดติดตาม เย่ตัด skill เขาได้ เอ้า โดนเฉย เฮ้ย ผมหลบได้ <laughs> อ้าว เฮ้ย เอา เอา อะไรเนี่ยค้าง โอ้ย เฮ้ย โหดจริง คนนี้อย่างตึง คนนี้อย่างตึง อืม ตกน้ำหรอ ตกน้ำหรอ คนนี้มังกรครับ คนนี้มังกร เฮ้ย ตก มาดิ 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 มีทั้งมังกร มีทั้งเลิฟอะไรเนี่ย อือหือ ทำไม skill ผมมันกดไม่ค่อยติด อ่าผล shadow เนี่ยมันไม่ค่อยทำลายฮาคินะครับ มันจะต้องแบบ ทีละเม็ดทีละเม็ดทำลายฮาคิทีละเม็ด โอ้ยเฮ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 ้ย หนีได้ แบบดิจิตอล เนี่ย วิ่งมาทางนี้แล้ววิ่งมาทางนี้แล้ว เฮ้ย ขึ้นฟ้าเฉยเลย ไปแล้วเหรอโมจิ สู้ปะล่ะสู้ปะล่ะสู้ปะล่ะ สู้ปะล่ะ โมจิไม่สู้แล้วอ่ะทุกคนเขาไปไหนอ่ะ เขารอเราขึ้นมาเหรอหรือยังไง เขารอเราขึ้นมาแน่เลย เอาพอเราขึ้นมาเขากระโดด อะไรเนี่ยเจ็ดจุดแปดคุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไร แล้วก็หนีเข้า safe เฉย งงมากครับทุกคน ambush มา ambush กลับ คนนี้เผ่าอะไรเนี่ยทำไมเขา ดูไม่อึดเลย ไม่น่าจะใช่เผ่าเงือกนะ อืม อุ้ยหมัดโมจิมา นี่ นี่เก่งนะเนี่ย ผมตายแน่ผมตายแน่ผมตายแน่ อุ้ยยังรอดยังรอดยังรอด เฮ้ย ผมนี้จะคอมโบเก่งครับบอกเลย โอ้ย อุ้ย ตึงอยู่คนนี้ เอ้าทำไม skill มันกดไม่ติดอีกละ อุ้ยอุ้ยเผามาแล้ว อ้าวเผาเราโดน damage ด้วย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่นหรออุ้ยหนีอย่างไวเลย เผาอะไรเนี่ย อยู่ไหนแล้ว โอ้โหหนียังเก่งเลย จะหนีเข้า safe เหรอพี่ โอ้โหเขาจะรอ ambush ผมผมเตรียมกด skill V ละ โอ้ล้มเหลวครับแผน แผนทลายการดัก หายไปไหนแล้ววะ เอ้าไปอยู่ก่อนนู้นเฉย เฮ้ยหนียังเก่งเลย เจ็ดจุดแปด เขาไม่กล้าสู้ผมหรอ โอ้โห แล้ว พี พี ก็หายอยู่เกาะให้ได้แน่นอนผมจะต้องเก็บเขาให้ได้ เจ็ดจุดแปดอะครับ หนีไปไหนแล้ว น่าผมว่าผมหาเขาไม่เจอแล้วอะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคเนาะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ระเบิดลมตด